เรารู้สึกว่าคนไทย เยอะมากที่อยากมีธุรกิจ แต่ว่ามีทุนที่น้อย เราก็เลยตัดสินใจทำแฟรนไชส์ที่ราคาถูกเพื่อให้เขาจับต้องได้
สวัสดีครับเมื่อพูดถึงอาหารยอดฮิตเมนูประจำประเทศไทยนะครับหลายๆคนก็จะคิดถึงผัดไทยใช่ไหมล่ะครับแต่ว่ากว่าจะมาเป็นผัดไทย1จานให้เราได้ลองลิ้มชิมรสไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับวันนี้ออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพจะพามาพบกับแฟรนไชส์ผัดไทยครับที่จะเปลี่ยนความยุ่งยากให้เป็นเรื่องง่ายๆที่สำคัญครับสามารถที่จะสร้างกำไรให้เราเป็นกอบเป็นกำนะครับด้วยน้ำซอสสูตรเด็ดเพียงช้อนเดียวอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะเด็ดขนาดไหนตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณพฤติพงษ์ธรรมธนรัตน์หรือคุณเพชรนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ธงไชยผัดไทยนะครับสวัสดีครับคุณเพชรครับ
สวัสดีครับ
คุณเพชรผมทราบมาว่าน้ำซอสของธงไชยผัดไทยเนี่ยเพียงช้อนเดียวสามารถที่จะไปปรุงกับวัตถุดิบและรสชาติก็ออกมาอร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงจริงไหมฮะ
จริงครับผม คือจริงๆแล้วครับผมใช้ประสบการณ์ในการทำผัดไทยของผมเนี่ยที่เปิดมาแล้วกว่า6ปีนะครับในการพัฒนาซอสผัดไทยสูตรนี้ขึ้นมา
ครับ ผมถามหน่อยจุดเริ่มต้นของธงไชยผัดไทยมาได้ยังไงครับ
ผมอยู่ในธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมามากกว่า10ปีแล้วทีนี้เนี่ยพอเราอยู่ในธุรกิจเนี้ยครับเราก็จะเห็นว่าราคาของแฟรนไชส์แต่ละแบรนด์จะค่อนข้างสูงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันทำให้คนที่เขาอยากมี
อ่า
ธุรกิจของตัวเองอะครับผมเขาขาดโอกาสขาดความช่วยเหลือด้านการสร้างอาชีพเราก็เลยอยากจะสร้างอาชีพให้เขาด้วยการนำแบรนด์เนี้ยเข้ามาให้เขาทำ
ครับ ทีนี้พอเปิดมา6เดือนเห็นว่ามีตั้ง30สาขาแล้ว
ใช่ครับ
จุดเด่นคืออะไรฮะ
ลูกค้านะครับเวลาที่เขาได้ชิมแล้วครับเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
ครับ อ่า
นะครับว่าเป็นผัดไทยที่ตามหามีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมแล้วก็ไม่ต้องปรุง
อืม อืม
คือหมายความว่าอร่อยตั้งแต่อยู่ในกระทะเลยอะครับแล้วก็เส้นนะครับจะมีความเหนียวแน่นแล้วก็หนึบสำหรับน้ำจะเป็นน้ำซอสที่เป็นสูตรเฉพาะแล้วเราก็จะพิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบครับผมเพราะว่าเราเชื่อว่าการที่เรามีคุณภาพของวัตถุดิบที่ดีครับมันจะทำให้อาหารเนี่ยออกมาอร่อย
ครับ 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 สำหรับแฟรนไชส์ธงไชยผัดไทยเนี่ยมีรูปแบบการลงทุนกี่รูปแบบแล้วก็ราคายังไงบ้างครับ
ครับผมของทางแฟรนไชส์เราในการลงทุนเนี่ยอยู่ที่3รูปแบบนะครับรูปแบบแรกจะเป็นรูปแบบในราคา
ครับ
9,000 บาท
ครับ
แบบนี้ครับจะเหมาะสำหรับคนที่เขาอยากมีอาชีพค้าขาย
อ่า
หรือคนที่มีอาชีพค้าขายอาหารอย่างอื่นอยู่แล้วเราก็จะเอาเมนูผัดไทยตรงนี้ครับของเราเนี่ยเข้าไปเสริมอีกราคาหนึ่งเนี่ยจะเป็นราคา
ครับ
19,000 บาท
อ่า
จะเป็นรูปแบบที่2 ตัวนี้ครับอันนี้จะสำหรับคนที่อยากใช้ชื่อแบรนด์ธงไชยผัดไทยของเรา
ครับ อ๋อ
ก็จะมีป้ายร้านให้แล้วก็จะมีอุปกรณ์การขายต่างๆรูปแบบที่3นะครับจะอยู่ที่ราคา
อืม
29,000 บาทครับผม
ครับ
รูปแบบนี้จะมีทุกอย่างให้เหมือนกับรูปแบบที่2เลยครับผมแต่ว่าเราจะพิเศษให้อย่างหนึ่งครับก็คือรถเข็นสแตนเลสอย่างดีและที่สำคัญนะครับทั้ง3รูปแบบนี้ครับผมเราจะมีการสอนสูตรเมนูผัดไทยให้ทั้งหมด12สูตรนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการสอนเมนูอื่นๆให้เช่นผัดกะเพรา
อืม ครับ
หรือข้าวผัดต้มยำอย่างเงี้ยครับผมรับรองว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเอาไปเปิดร้านได้เลยครับผม
ครับ อ๋อนะฮะทีนี้เมนูยอดฮิตของธงไชยผัดไทยเนี่ยคือเมนูอะไรฮะที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่ง
ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบอยู่ประมาณ3เมนู เมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นเมนูผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสด เมนูที่2จะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้ง
อืม
แล้วก็เมนูที่3จะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งกุ้งสดครับผม
ครับ แต่ละเมนูนี้ทำยากไหมต้องใช้ระยะเวลาเรียนนานขนาดไหนสำหรับคนที่มาซื้อแฟรนไชส์
ไม่ยากเลยครับเรียนแค่วันเดียวเนี่ยก็ทำเป็นแล้วแต่ว่าทีเนี้ยครับด้วยความที่สูตรเราอะง่ายแค่ใช้น้ำซอสแค่ช้อนเดียวเนี่ยมันก็อร่อยแล้วง่ายมากนะครับ
อ๋อ อย่างที่คุณเพชรบอกไปว่าเฮ้ยใช้น้ำซอสเพียงช้อนเดียวแล้วทำได้เลยผมอยากลองทำ
ได้ครับผม
ว่าช้อนเดียวเนี่ยมันจะสามารถแบบอร่อยโดยไม่ต้องปรุงได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวสอนผมทำหน่อย
ได้ครับผมได้ครับยินดีครับผม
ตอนนี้นะเราจะเริ่มทำเมนูผัดไทยแล้วนะครับนี่เราใส่น้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเราจะใส่ที่เต้าหู้นะครับ
ตามด้วยไข่ไก่1ฟองนะครับ
ผัดให้เหลืองก่อนนะครับ ต่อไปเส้นนะครับ ผัดให้ทั่วๆครับ
ใส่น้ำซุปตามนะครับ
น้ำซุปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ซอสพริกแดง
มันกุ้งนะครับ เดี๋ยวเราเหลือสูตรเด็ดของเราใช่ไหมฮะคุณเพชร
ใช่ครับผม
ก็คือน้ำซอสเพียง1ช้อน สูตรน้ำซอสเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรความสำเร็จก็ตามแต่การทำธุรกิจอาจจะไม่ได้สำเร็จเหมือนน้ำซอสนะอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ตอนที่เราตัดสินใจที่จะทำแบรนด์ธงไชยผัดไทยขึ้นมาครับผมคือตอนนั้นอ่ะเราทุนอ่ะไม่ค่อย
ครับ
มีน้อยมากนะครับผมปัญหาก็คือ เราอ่ะจะทำให้มันเติบโตยังไง
ครับ
ครับผมเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มีงบการตลาดที่มากมายก็คือต้องใช้ใจอย่างเดียวต้องมุ่งมั่นตั้งใจครับผม
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าเราอะครับคนเรามันอยู่ที่เจตนาในใจมากกว่า
ครับ
คือเจตนาในการที่เราทำแฟรนไชส์นี้ขึ้นมาครับเราอะรู้สึกว่าคนไทยเยอะมากที่อยากมีธุรกิจแต่ว่ามีทุนที่น้อยใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
เราก็เลยตัดสินใจทำแฟรนไชส์ที่ราคาถูกเพื่อให้เขาอะจับต้องได้ทีนี้เนี่ยพอเขาจับต้องได้อะเขาอยากประสบความสำเร็จมันก็จะง่ายขึ้นแล้วถ้าเราทำให้เขาประสบความสำเร็จได้อะครับเราก็จะรู้สึกภูมิใจใช่แล้วก็ดีใจกับเขาด้วย
วันนี้ขอบคุณคุณเพชรมากๆนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้หากเราไม่ลงมือทำนะครับอย่าให้ความกลัวมาปิดกั้นเรานะฮะขอเพียงแค่เราเริ่มลงมือทำนะครับความสำเร็จก็รอเราอยู่แน่นอนนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจจะลงทุนแฟรนไชส์ธงไชยผัดไทยหรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับวันนี้ครับเรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยเพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับคุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆครับในการเริ่มต้นทำธุรกิจและก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินนะครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
ฉะนั้นท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อไปได้นะครับที่ GSB Contact Center 1115 นะครับหรือติดต่อไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะฮะส่วน EP หน้าครับผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม